สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดู แมคโครครับ ไปกัน ไป ก็จะเป็นรถแมคโครที่สุดยอดสุดยอดมาก ไอ้ยอย่ามึงกวนมึงกวนกันที่ พวกเราไม่ใช้รถแมคโครรถแมคโครครับ ใช้มือ
ใช่ใช้รถแมคโครใช้รถแมคโคร
โอเคปึ๊บไอ้นี่ เดี๋ยวใครอ่ะ เอา คนมาให้เยอะๆก่อน
อ่ะ ถ่ายบ้างที่จะเล่นบ้าง
ตึ๊บมาเจียวอะไร
เดี๋ยวมีคน
พวกเราก็จะมีออโรบอท
เดี๋ยวให้ดูการ์ตูน
เจียงก็บอกว่า คนรีวิว เจียงก็ถ่ายรูปตัวเอง
โอ้ย
นะ ก็ไอ้นี่เพื่อนรักผมขอบคุณดี
ใครเพื่อน
อยู่บ้านในฉัน นี่
อ้าหัว
ไปเลยไปเลยอย่าพึ่งเอาให้เยอะกว่านี้โอ้ย
หัว มาพี่บังแดดให้
ถังเลยเหรอใช่เต็ม เป็นภูเขาเลยเหรอใช่ เราจะได้สร้างทีเดียวสองสามครั้งเสร็จ
อ๋อ เจียงก็เอานั้นหันหน้าไปที่
สองสามครั้ง
หน้าเจียงเจียงก็
ดีไหม
ดีเจียงบอกว่า
ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
คน
เฮ้ยเอาแบบเร็ว นะ
สนุกมากเลยนะคะ
อันนี้คือสนุก เว
โอ้ย
เว
โอ้ยฝุ่นละอองมากเลยเนี่ย
ไปกันเฮ้ยอย่าพึ่ง
แล้วก็คือกองทรายนะคะเดี๋ยวพาไปดูกองทรายกันนะคะ
ต้องเยอะกว่านี้ โอ้เสร็จแล้วเหรอ
นี่ก็คือเราจะทำเป็นกองนะคะ
ไม่จะเดือดกินแล้วมึง จะกลัวระเบิด
เฮ้ยไหนได้เดือนนะ
กลัวระเบิด
อี
กิ้งกือกิ้งกือกิ้ง
ท้องสิง โดนเต็มเต็มเลย
โอ้ยเดี๋ยวไม่คงสวัสดีโอ้ยไม่ต้องไปเลยสวัสดีทำไมโอ้ย
โอ้ย โอ้ขุดเป็นรูเลยเหรอ
ไม่รู้
ใช่ขุดจนเจอไส้เดือนแล้วเนี่ย
น้องโอหมอ
พับเดี๋ยวพอตอนจบนี่ไปที่เดิมพร้อมกันสามคนเลยนะ
โอ้ยน้องจู โอ้
งูหรือเปล่า
ยน้องโอ
งู
งูหรือเปล่าดูก่อน
ระวังนะอาจจะใช่
นมแยง
ชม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 ต้องใส่แงงรู
รูเจ็บเจ็บ มัน
เขาฉลาดก็เอาดินข้างบนน่ะ
ก็จะเต็มแล้วตอนนี้ เอาให้เต็มเต็มไปเลยโอเคพ่อ
เออนั่นน่ะบ้านดิฉันเอง
ไป
ไป
พ่อไอ้นักเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
ก็ช่วยกันหน่อยสิ โอ้ยจะละ
ไหนบอกว่าไม่ต้องช่วยเนี่ยช่วยเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเลยแล้วเลยเลย เลยเลยเลย
เอาแค่
แม่
โอ้
โอ้
ย
ยบอกแล้วฟังก่อนเฮ้ย
เกลี่ยให้มันเป็นกอง ก็เกลี่ยให้มันเป็นกอง
ไม่
ภูเขาสูงๆเลย
เอา เอาแบบนี้เลยทำต่อทำต่อ ยกเก้า โอ้ก้อนหินก้อนหินละ
นั่นบ้านพวกเรานะเดี๋ยวให้ดู
โอ้ย
เนี่ยแหละบ้านเรา
เร็ว
ตอนนี้เราเล่นบ้านเพื่อนอยู่นะคะ แล้วก็เราจะ นั่นแหละบ้านเรานะคะ นี่นะคะบ้านเรา อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านเพื่อนนะคะ นี่ก็คือบ้านเพื่อนนะคะ ส่วนนี่ก็คือบ้านเรานะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับบ้านเพื่อนเลย ส่วนนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ ส่วนนี้ก็คือหมาน้อยของดิฉันนะคะ เอาหมาน้อย แบ็ค เฮ้ย ไอ้แบ็คมันเอาของทรายเลย
เฮ้ย
ไอ้เส้นเต็มหน้าเลย
อาเวนเก็ตเต็มแล้วเก็ตเต็มแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น
เล่นแต่อันนี้ไม่เล่นแมคโครไม่เล่นรถไอ้นั้นกันเลยเหรอ
ค่อยเล่นด้วยกัน
เฮ้ยแบ็คขี่ซ้าย
อี จกปรก
ไม่โดนต้นไม้แต่โดนกระถาง
มาเวลา ไปไป
โอ้โหเต็มตีนเขาเลย
จับ ยังไม่พอน้อง
เอ่ยชื่อบ้างไงเอ่ยชื่อพอตอนจบแล้วเอ่ยชื่อนะ
หาว
หา
หาว หาว พูดหาวดิ หาวแปลว่า หาวแปลว่าควายไม่หาวแปลว่า NPC
นี่ก็คือคูน้ำนะคะ เอาไว้กินนะคะ
คุณน้ำบ้าบอกระแตนี่
นี่ก็คือมะยมต้นแรกในโลกนะคะ อ้าวลูกมะยมอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ มะยมต้นแรกนะเนี่ย เม็ดแรกเลยนะเนี่ย ลูกแรกเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวให้ดูทั้งต้นว่าไม่มีลูกอะไรสักลูกหนึ่งเลย
ไอ้ไม่ นี่คือการ
เป็นต้นแรกในโลกค่ะ เป็นต้นแรกในโลกค่ะ
นี่พูดแต่ในนี่กูงงว่า
เฮ้ยมาดูอะไรนะพี่เซนเซน น้องเซนเนี่ยดู เนี่ยมะยม ได้มาแน่ เนี่ย
นี่มายม
เราออกแล้วนี่ อีก3 เดือนข้างหน้าอ๋อ
นี่มายม
เห็นแล้ว
หายังไงไปแล้วไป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 
หาเรา
โอเค ไม่ต้อง
เฮ้ยรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะจะจบแล้วนะพอแล้ว
ไม่เอานานๆหน่อย
นานแล้วเดี๋ยวมันจะไม่
โอ้ ย
<laughs> ล้อหลุด
ข้างกัน
ล้อหลุด
ใส่ ใส่เลย จะพึ่งใส่ลงไปเยี่ยม
ไปเราก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะ
ยกยกยกแล้วทีนี้ก็ไปตรงนั้น
ไปวิ่งไปตรงนู้นไปตั้งไว้เลยน้องวิ่ง ตั้งไว้เลยตั้ง แล้วก็วิ่งตามพี่เซนไปเร็ว
เฮ้ยเอาล้อมา
ไม่ต้อง